มีเป้าหมายเชิญชวนประชาชนเพื่อบริจาคโลหิต เจ็ดร้อยยี่สิบ ยูนิต ในวันที่ ยี่สิบแปด โดยเน้นพื้นที่เมืองนะครับ สี่ร้อย ยูนิตนะครับ แล้วก็อำเภอใกล้เคียงที่อยู่ใกล้อำเภอเมือง
โอ้ไปเอามาตั้ง เจ็ดพันสองร้อย ถุงเนี่ยถ้าเกิด
ไม่เจ็ดร้อยยี่สิบ
นะ
สามารถแสดงความจำนงนะครับ โดยเลือกหน่วยบริการที่ท่านสะดวกนะครับ วันเวลาที่จะมาบริจาคโลหิตนะครับ โดย กำหนดช่วงรับ
การเรียบร้อยแล้ว อันนี้ขออนุญาตข้ามเลยนะครับ เรื่องถัดมาครับเรื่องสำคัญที่จะต้องจัดในวันที่ ยี่สิบแปด ภาคกลางวันแผนงานที่เราจะต้องดำเนินการในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สาม ขออนุญาต เดี๋ยวเราไปไปประชุมส่วนย่อยของโรงทานอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะต้องปรับวันเพิ่มเป็น สาม วันนะครับ
แต่ว่าเวลามาจากวางเนี่ยพี่กำลังพี่กำลังตั้งประเด็นว่า เราเราจะบริหารจัดคือวันที่ยี่สิบแปด แต่พอคราวนี้เราทำ live show ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามวัน นั่นหมายความว่าการบริจาคโลหิต
มารับฟังการรายงานของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เกี่ยวกับการจัดงานเฉลิมฉลองเนื่องในพระราชพิธีมหามงคล เจ็ดสิบสอง พรรษาของพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์นั้นในส่วนที่เป็นทางการที่จะต้อง ดำเนินการนะครับ ในส่วนของ หน่วยงานราชการต่างๆรวมทั้งภาคประชาชนเราก็มี มีการดำเนินการไปตามขั้นตอน แต่ในส่วนของ การแสดงความจงรักภักดีนะครับต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในภาคประชาชน ประชาชนชาวบุรีรัมย์เนี่ยพร้อมใจกัน จัดให้มี การเฉลิมฉลองนะครับโดยมีกิจกรรมต่างๆเช่น การบริจาคโลหิตนะครับการ บำเพ็ญสาธารณกุศลต่างๆเพื่อถวายเป็น พระราชกุศล ให้ องค์พระประมุขของเรานะครับและนอกจากนี้ทาง ชาวบุรีรัมย์นะครับร่วมกัน จัดให้มี การแสดงเทิดพระเกียรติ นะครับเป็นทั้งการแสดงวัฒนธรรม นะ ผ้าไทย ไหม นะครับทางเรื่องของ การแสดงดนตรีโดยเราจะใช้วง ออเคสตราของ ลูกๆหลานๆชาวบุรีรัมย์ทุกคนที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เป็นวงออเคสตราวงใหญ่อันนี้มันเป็นพัฒนาการมากนะครับที่ ทำให้ เยาวชนของเราเนี่ยได้ซึมซับถึงความนิ่มนวลนะครับการสมัครสมานสามัคคีการทำงานร่วมกันเพราะว่าต้องเป็นออเคสตรานี่ร้อยกว่าชีวิต ก็จะเล่นเพลง ดนตรีต่างๆถวายพระเกียรติแล้วก็จะมี การจัดให้มีเหมือนเป็น musical นะครับที่เล่าเรื่องราวนะครับพระราชกรณียกิจต่างๆ พระมหากรุณาธิคุณของ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อ ปวงชนชาวไทยมานะครับตั้งแต่นับตั้งแต่ทรงครองราชสมบัติมา ก็จะเป็นเรื่องของ คนบุรีรัมย์หรือแม้กระทั่งพี่น้องประชาชนจังหวัดใกล้เคียง นะครับก็จะสามารถมาชมพวก การแสดงต่างๆเหล่านี้ได้เราจะจัดสามวันก็คือตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด เย็น ยี่สิบแปดกรกฎาคมซึ่งตรงกับวันพระสมภพ แล้วก็ยี่สิบ ยี่สิบเก้าและสามสิบกรกฎาคมนะครับ ก็เราเตรียมที่นั่งไว้ประมาณ สองหมื่นสี่พัน คนแต่ถ้ามาเยอะวันนี้ก็เราก็ น่าจะบริหารจัดการได้นะครับในเรื่องของรายละเอียดก็เดี๋ยวทาง คณะผู้จัดงานไอ้ตรงนี้ไม่เกี่ยวกับส่วนราชการนะฮะมันเป็นความร่วมมือความภาคภูมิใจ ความตั้งใจของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์ที่จะ ทำถวายนะครับ ให้ให้เป็นความภาคภูมิใจของตนเองนะครับในการที่ได้แสดงความจงรักภักดีต่อ สถาบันหลักของชาติของเรา